เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าที่สอง ก็ใกล้ไปเรื่อยๆ ทีแรกว่าสิบโมง ให้ รถไปรับหลวงพ่ออาจารย์ มหาก็จะได้ไปด้วยว่างั้นนั่งไปนั่งมา อาจารย์มหาว่ากลัวขาดวรรคขาดตอน กรรมฐาน ก็เลยขอเข้ากรรมฐานซะก่อนแล้วค่อยไป เอออ้าวดี <coughs> ดีมากๆ <coughs> อ้าวขอเล่า นิดหน่อย ก่อนจะพานั่งสมาธิ <coughs> ในคอร์สนี้ เรามีครูบาอาจารย์มา กันพอสมควรแล้วก็ ที่ เป็นกำลังจิตกำลังใจได้ดี ให้ธรรมะ แก่พวกเราทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งเช้าทั้งเย็น ก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนาสารคุณ หรือหลวงพ่อดำรง ดำรงสุจิตโตวัดป่าบ้านปลื้ม สาขาต้นๆแล้วก็ลูกศิษย์ต้นๆของพระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงปู่ชา หลวงปู่ชาถ้า ท่านมีอายุอยู่ท่านก็จะ ประมาณ หนึ่งร้อยสองปี ท่านจะไล่เลี่ยกับหลวงพ่อวิริยัง อันนี้ไล่เลี่ยกัน หนึ่งร้อยสองปี แล้วก็ลูกศิษย์ที่เยอะ คิดว่าเยอะก็คงจะรุ่นนี้แหละรุ่นรุ่นหลวงหลวงปู่หลวงปู่ดำรงหลวงพ่อดำรง เจ็ดสิบห้าไปหาแปดสิบ อันนี้จะเยอะ โดยเฉพาะรุ่นรุ่นนี้ เจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดสิบอันนี้จะเยอะ ต่อไปถ้าได้มาก็ไม่แน่อาจจะนิมนต์ หลวงพ่อคูณก็จะรุ่นเดียวกันกับท่าน หลวงพ่อคูณอัคคธัมโม หลวงหลวงพ่อรูปนี้ เป็นพระ ที่มีผิวพรรณวรรณะต่างจากองค์อื่นๆ <laughs> แก่เฒ่าแล้วแต่ก็ เออผิวพรรณวรรณะเหมือนกับเด็กหนุ่มๆ ซุ้มเสียงท่านก็ดี น่าฟัง หลวงไม่ใช่พูดค่อยๆเหมือนหลวงหลวงพ่อนี่นะ <laughs> แต่ อันนั้น หลวงพ่อรูปนั้นท่านพูดเสียงท่านดี เสียงท่านดีแล้วก็ ที่แปลกหลวงพ่อรูปนี้ ท่านมีประวัติที่ ที่น่าเคารพ ตั้งแต่ต้น คิดว่าอัตถิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดท่าน รู้สึกว่าดีงาม เบื้องต้นตั้งแต่อยู่ในท้องเลย หลวงพ่อรูปนี้ตั้งแต่อยู่ในท้อง ประวัติท่านตั้งแต่อยู่ในท้อง อา อาจารย์ของหลวงปู่ชาคือหลวงปู่ทองรัตน์ วันหนึ่งหลวงปู่ทองรัตน์ไปบิณฑบาต <coughs> ไปบิณฑบาต แม่ของท่านนี่แหละ แม่ของหลวงพ่อคูณนี่แหละ กำลังท้องใหญ่ๆอยู่ นี่ท้องใหญ่ๆ ท่านก็ลงมาใส่บาตร พอลงมาใส่บาตรปุ๊บ <coughs> หลวงพ่อทองรัตน์ท่านยังไม่ได้รับบาตร ท่านมองดูท้อง ท่านบอกว่าโยม <coughs> รักษาครรภ์ไว้ดีๆเด้อ คนมีบุญเด้นี่ อยู่ในนี่นะคนมีบุญ <laughs> คนมีบุญ เออ เดี๋ยวออกมาแล้วท่านจะได้บวช บวชแล้วไม่สึกนะท่านว่า บอกไว้เลย <laughs> เออ นั่นบอกไว้เลย บอกไว้เลย ก็จริง ก็จริง อ่า จนเดี๋ยวนี้แหละ อ่า จนเดี๋ยว อ่า พอโตขึ้นมาอายุพอประมาณก็ได้ไปบวช อ่า แล้วไปบวชก็ไปอยู่กับหลวงปู่ด้วย <coughs> อยู่มาเป็นพระที่เรียบง่าย เรียบง่าย อ่า ไม่ผิดไม่พานไม่กระโถกโคกคักกับผู้ใดทั้งคำพูดคำจาของท่านเรียบง่ายตลอด อ่า ตั้งแต่การนั่งการยืนการเดินการอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นพระที่งดงามพูดง่ายๆ อย่างนี้นะ ถ้ามีเวลาก็จะ หรือว่า <laughs> เออ <coughs> เพราะว่าหลวงพ่อก็นี่แหละท่านมหาเนี่ยจะสืบทอดต่อไป <laughs> ต่อไปคลิปต่อไป อาจารย์มหานี่แหละนี่ นั่งอยู่นี่แหละ นั่งอยู่นี่แหละ เออ ต่อไป หลวงพ่อก็เลขหกแล้วเนาะ เออ คือที่ <laughs> เออ นั่นแหละ <coughs> หลวงพ่อก็เลขหกเข้าไปแล้ว มันจะเลขหกแล้ว แล้วต้องมีธุระอยู่ภาระหน้าที่กับ อ่า คุณแม่โยมแม่ เก้าหกปีนี้ เก้าหกปีนี้ หลวงปู่ก็เก้าสิบแปดปีนี้ อ่า ก็เลยดูแล <laughs> เออ ดูแล นี่ไม่มานี่ถามหาแล้วนะนี่ <laughs> หลวงปู่ใหญ่บ้างโยมแม่บ้างยังถามหา แต่ละเช้า แต่ละเช้า ไปฉันกับหลวงปู่ก็มาดูแลโยมแม่ อ่า หลวงปู่อยู่ห่างๆประมาณสักสองสามกิโล เอ่อ หลวงปู่ใหญ่ อายุ เก้าสิบแปดปี ก็ต้องได้ดูแลอย่างนี้ ฉะนั้นต้องฝากอาจารย์มหาเอาไว้แหละ <laughs> ต่อไป เออ <coughs> ทีนี้ สำหรับพูดถึงพระผู้ใหญ่ แต่ละองค์แต่ละท่านหลวงพ่อก็ รู้สึกว่ามันมีอุปนิสัย มีอุปนิสัยมาตั้งแต่ แม้ไม่ใช่แค่พระกรรมฐาน พระ อยู่ ในเป็นคามวาสีแต่ละองค์แต่ละท่านจะเป็นหลวงปู่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นพระผู้มีอายุ ผู้มีอายุผู้มีพรรษาเจ้าคุณเจ้าอะไรหลวงปู่หลวงพ่อก็รู้สึกว่าอุ่นใจ ถ้าไปอยู่ใกล้แล้วอุ่นใจ อุ่นใจ เป็นเณรก็เคยไปอุปถาก หลวงพ่อ พระพิมลธรรม อาจอาสโพ หลวงพ่อพุทธาจารย์ วัดมหาธาตุไม่รู้ว่านี่ไปเป็นเจ้าอาวาสที่นั่นหรือเปล่าไม่รู้นี่ <laughs> เออนั่นแหละ <coughs> นานเนี่ยเห็นไหมล่ะ <laughs> เออแต่ว่าตอนนั้นอาจารย์มหาคงยังไม่เกิด <laughs> เออยังไม่เกิดยังไม่เกิดสมัยนั้นหลวงพ่อเป็นเณรอายุสิบสามปี ท่านเห็นท่านก็ถามเลยไปไงมาไง ไปอยู่ด้วยนะก็เลยไปอยู่ด้วยกับท่านสามเดือน อ่าหลวงพ่อนี่นะ อ่านี่อุปถากพระผู้ใหญ่พระพิมลธรรมอาจอาสโพ อ่าหลวงปู่นี่ท่านจะชอบอบรมคน ขยันมาก อ่าสมัยไปอยู่กับท่านเกียบแปดสิบแล้ว แต่ก็อบรม แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดนี่โอ้ยจะมีคนไปเยอะจริงๆเป็นผู้มีบารมีสูง อ่าหลวงหลวงพ่อรูปนี้ หลวงพ่อมหาธนิตหลวงพ่อเจ้าคุณโชดก รุ่นสมัยเป็นร้อยปีละ <laughs> เออเออถ้าท่านอยู่ท่านร้อยปีเออมันก็เลยเป็นอุปนิสัยอย่างนี้ท่านได้เข้าใกล้ครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่ แม้ว่าท่านจะดุหรือจะอะไรก็แล้วแต่รู้สึกมีความอบอุ่น มีความอบอุ่น หลวงปู่พวงท่านบอกว่าท่านเคยเดินธุดงค์สมัยเป็นพ่อขาวกับหลวงปู่มั่น ท่านจะไม่พูดอย่างที่หลวงพ่อนี้พูด นั่งสมาธิเห็นหัวโค้งๆอย่างอาจารย์มหาการนี่ถูกด่าแล้วนี่ <laughs> โค้งๆลงมาสักหน่อยเดียวเท่านั้นแหละโอ้โหเป็นเรื่องเลย <laughs> เออเป็นเรื่องเลยมันนั่งตรงกว่านี้ไม่ได้หรือไงตรงกว่านี้แล้วมันจะตายหรือยังไงขึ้นไปเลยที่นี่นะ <laughs> เตลิดเปิดเปิงไปแล้วที่นี่โอ้ยคนไหนคนไหนก็ถูกด่าไปหมดเลยอย่างนี้เป็นต้นแต่เราอยู่กับท่านก็อุ่นใจอีกแหละ ท่านนั่งนี่ท่านตอนนั้นไปอยู่กับท่านแปดท่านอายุแปดสิบปีแล้ว อยู่ที่ถ้ำอินเนรมิตลำปางหลวงปู่รูปนี้ โอ้ยท่านพาประพฤติปฏิบัติจริงๆเราก็ได้กำลังใจ เราเป็นพระหนุ่มๆอุ้ยท่านยังอุตส่าห์นั่งอบรมเรานะเทศแต่ละทีเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง แล้วก็นั่งบางทีนั่งเกียบเที่ยงคืน เกือบเที่ยงคืนท่านนั่งเทศจบแล้วท่านก็นั่งแล้วเราจะกล้าไปไหนมันถ้านั่งอยู่นั่น ก็ต้องนั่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 งกับท่านไป อย่างนี้เป็นต้นมันก็เลยได้กำลังจิตกำลังใจอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นพวกเราก็เหมือนกันละเวลา ท่านพูดหรือท่านพาทำแล้วก็ทำ บางที คนเฒ่าพูด นะ หลวงพ่อนี่ ไปพูดอยู่ที่ ศูนย์มรดกธรรมรามอินทรา <coughs> หลวงพ่อสว่างตกเครื่องบินไปแล้วครั้งหนึ่ง <laughs> ท่านเทศหลับตานี่แหละเลยเวลาไปเลย <laughs> เลยเวลาไปเลยหลวงพ่อท่านยังไม่รู้นะ ว่าหลวงพ่อนี้ตกเครื่องมาแล้วครั้งหนึ่ง <laughs> แต่ยังไม่รู้ <laughs> แต่ก็ไม่บอกท่านหรอกนะก็ไม่บอกท่านก็ไม่เป็นไรดีหน่อยว่าใจเราก็เป็นกุศล ไม่เป็นไรก็บอกว่าโอ้ยหลวงพ่อไป ขึ้นเครื่องไม่ทันเลยนะบอกโยมเอาไม่เป็นไรได้ซื้อตั๋วให้ใหม่หลวงพ่อเออสบายใจหน่อยเออก็ไฟหลังไป อย่างนี้ <coughs> ไม่เป็นไร นะมีครูบาอาจารย์เป็นกำลังจิตกำลังใจพระสงฆ์เป็นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่าน เป็นผู้มีศีลาจารวัตร คำพูดคำหนึ่งสองคำสามคำอาจจะ ดีกว่าเรา เราพูดให้ฟังอีกเป็นชั่วโมง <laughs> อย่างนี้เป็นต้นมันออกจากจากจากหัวใจท่านออกจากการประพฤติปฏิบัติฉะนั้นให้ตักตวงญาติโยมก็ขยันหมั่นเพียร ตั้งใจประพฤติปฏิบัติฟังท่านบ้างฟังเราบ้างฟังอาจารย์มหาบ้าง หรือต่อไปก็อาจารย์มหาการมหานู่นนั่นแหละก็จะเป็นลูกเป็นหลาน เป็นเชื้อต่อไปต่อไปต่อไปนำพาศรัทธาญาติโยมประพฤติปฏิบัติ มันสำคัญ เพราะว่า หลวงหลวงพ่อท่านว่า เห็นว่าเรามาปฏิบัติก็เลย หนึ่งเลยอยากมาดูสองอยากมาเป็นกำลังจิตกำลังใจ คำว่าปฏิบัติปฏิบัตินี่โอ้ยิ่งใหญ่ท่านว่า หรือคำว่าธรรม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  พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงเคารพพระธรรม ได้เป็นมาแล้วด้วยกำลังเป็นอยู่ด้วยและจะเป็นต่อไปด้วย ขนาดพระพุทธเจ้าท่านก็ยังเคารพธรรม เราก็เคารพพระธรรมเช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วก็ปลูกฝังคุณธรรมให้มันเกิดขึ้นในจิตในใจจะมากจะน้อยจะน้อยจะมากก็แล้วแต่สั่งสมแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันท่านบอกว่าให้สั่งสมคุณความดีเติมคุณความดีเข้าไว้เติมเข้าไว้ จะรอให้มันเกิดเองก็คงไม่เกิด หรือจะเป็นคนนิ่งนูดายอยู่ไม่ทำอะไรก็ไม่ได้ก็ต้องดู ดูตัวเราเอง จะรอให้เทวดาฟ้าดินอินพรหมยมราชทำให้หรือจะรอมาแต่บนบานศาลกล่าวเห็นไหม เมื่อวานนี้ เราเดินออกไปนะ ที่หลวงพ่อไปถามว่า มาทำอะไร ตะกร้าไข่ขนาดนี้ นึกว่าวันพรุ่งนี้จะได้ฉันไข่เยอะๆแล้วนะ นึกในใจ เพราะมีโยมมาถวายเยอะมากเลยสองตะกร้าใหญ่นะ เออ มา มาทำอะไรล่ะ โอ้ย มา บนบาน มาขออะไรต่างๆกับท่านสักหน่อย มาขอ มาขอ มาขอเอา อ่า มาขอ แล้วก็นั่งเฝ้าตะกร้าไข่อยู่งั้น แป๊บเดียวยกกลับแล้ว <laughs> ไม่ใช่มาขอนะ มาโกหกท่านนั่นนะ มาโกหกหลวงพ่อเมตตา <laughs> ทำท่าถวายแล้วก็ยกกลับ แล้วมันจะได้อะไร ถ้าสมมุติว่าพรท่านขังขังท่านก็ให้อยู่ แต่พอยกกลับปุ๊บท่านก็เอาพรกลับเหมือนกัน <laughs> มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ มันก็เลยไม่ได้อะไร แบบนี้ไม่ได้อะไรแน่นอนนะ ฉะนั้นเราต้องทำให้มันดีกว่านี้ ทำให้ดีกว่านี้การกระทำ คำพูดก็เช่นเดียวกัน ความรู้สึกนึกคิดก็เช่นเดียวกัน คือให้มันจริง ทำจริง พูดจริง คิดจริง ทำดี พูดดี คิดดี ให้เป็นบุญเป็นกุศล แต่ละวันสั่งสมบุญกุศล แต่ละวันสั่งสมคุณงามความดี จนเป็นนิสัยการสั่งสมคุณความดี สั่งสม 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 ในที่สุดไม่ต้องบนบานศาลกล่าว มันก็เกิดขึ้นแล้ว มันก็มีอยู่แล้ว เพราะเราสั่งสมเอาเอง ฉะนั้นนะตั้งจิตตั้งใจ เอาต่อแต่นี้ไปจะพา นั่งปฏิบัติ ปฏิบัติ นั่งกรรมฐานสักระยะหนึ่ง แล้วก็จะพาสวดธรรมปาหัง บทนี้เป็นบท ที่สวดแล้วมันรู้สึกมันจะเกิดพลังนะ นี่เป็นคำอุทานของพระพุทธเจ้า เป็นคำปารภ ที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานอยู่ณที่ต้นโพ ว่าอย่างนั้น ต่อไปก็ตั้งจิตตั้งใจ